สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันนี้เป็นตอนเที่ยง วันศุกร์นะคะ ที่อากาศชุ่มฉ่ำมาก เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ ห่างหายจากการอัปเดตหน้างานไปพอสมควรทีเดียวค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตหน้างาน ในโครงการ CJ Urban Home โครงการที่ 1 นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจโครงการของเรา และนัดเข้าเยี่ยมชมโครงการของเราอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ช่างกลับมาทำงานแล้วนะคะ หลังจากหยุดช่วงสงกรานต์ไปก็ น่าจะประมาณ 10 วันนะคะ ช่างโครงสร้างก็กลับมาทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นงานก่อฉาบนะคะ ซึ่ง การก่อฉาบในโครงการของเรานะคะ เราใช้เป็นอิฐมวลเบานะคะ ซึ่งอิฐมวลเบาเนี่ยความแข็งแรงก็จะแข็งแรงเหมือนกับ อิฐมอญนะคะ มีความแข็งแรงเท่ากัน แต่ว่าอิฐมวลเบาก็จะมีข้อดีกว่านะคะ คือในเรื่องของ ระยะเวลาในการก่อสร้างที่จะเร็วกว่านะคะ เนื่องจากมีขนาดใหญ่กว่าค่ะ แล้วก็จะมีจุดเด่นเรื่องความเย็นนะคะ เนื่องจากด้านในเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเหมือน เป็นฟองน้ำนะคะ หรือว่าฟองอากาศอยู่ด้านในก็จะทำให้บ้านเนี่ยจะมีความเย็นมากค่ะ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะคะ ในสัปดาห์หน้าก็การก่อก็ จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น งานฉาบค่ะ เราเข้ามาดูข้างในนะคะ สำหรับในห้องแรกที่เข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเป็น ห้องรับแขกนะคะ ซึ่งตรงห้องรับแขกเนี่ยก็จะเป็นแบบเพดานสูงนะคะ จะทำให้ บ้านมีความโปร่ง มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้ช่างก็กำลัง ก่อในส่วนห้องนอนอยู่นะคะ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้เป็นห้องนอนหนึ่งที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ได้กระจกบานใหญ่เลยนะคะสองข้าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ขนาดห้องนอนก็จะเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ ซึ่งสามารถใส่เตียง 6 ฟุตได้ แล้วก็สามารถ ใส่ตู้เสื้อผ้าได้ ใส่ชั้นวางทีวีได้นะคะ ห้องนอนจะเห็นว่าขนาดหน้าต่างค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ทำให้เราได้รับอากาศที่สดชื่นนะคะ แล้วทำให้ อากาศเนี้ยเย็นแน่นอนนะคะ ซึ่งโครงการของเราเนี่ยมีข้อดีในเรื่องบรรยากาศนะคะ สำหรับห้องนอนด้านหลังก็ โห หน้าต่างใหญ่มาก คือหน้าต่างครบทุกด้านนะคะ ลมดีแน่นอนนะคะ หน้าหนาวเนี่ยน่าจะไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ สามารถกางเต็นท์นอนหน้าบ้านได้เลย ตอนนี้เราเปิดเฟส 2 แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อเข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเราได้นะคะ มีเป็นราคา Pre-sale อยู่นะคะ เฟส 2 ตอนนี้เริ่มต้นที่ 1.99 ค่ะ วันนี้ก็ต้อง ขอไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ